เม็ดทราย นับไม่ถ้วน จำนวนทราย คนทั้งหลาย นับไม่ถ้วนในคุณค่า คนจะแกร่งก็เพราะผ่าน กาลเวลา คนจะกล้า ต้องผ่านความอดทน ธรรมะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคล ของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง นะครับก็ถือว่าเป็นเจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับ ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่บารมีของครูบาอาจารย์ นะครับนำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชม ได้เห็นได้สัมผัสกันอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับได้มีโอกาสนำ พระงาแกะ ปราง นาคปรกหลวงพ่อเดิมนะครับมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับก็ถือว่าเป็น พระงาแกะที่มีความสวยงามโบราณมากๆนะครับ นะครับนี่แหละ ได้มีโอกาสนำมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับ ถือว่า คลาสสิกเป็นงาโบราณที่มีความเก่าแห้งมากๆนะครับ จริงๆแล้วด้านหลังนี้ก็ จะมีรอยจานนะครับเนี่ย รอยจานโดยลายมือของหลวงพ่อเดิมนะครับถือว่าเป็น เอกลักษณ์ของหลวงพ่อเดิมมากๆเลย นะครับขออนุญาตนิดหนึ่งกล้องมันจะ น่าจะมีปัญหานิดหนึ่งนะครับซูมไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ นะครับแต่มีรอยจาน นะครับชัดเจนมากนะครับรอยจาน เนี่ยนะครับเนี่ยขออนุญาตเอียง พี่น้องก็จะได้เห็นนะครับ ถือว่าเป็นงาโบราณมากๆนะครับ สวยงามนะครับ คลาสสิกนะครับ ศิลปะช่างโบราณ ที่ แกะ ได้ปราณีตมากๆนะครับ นะครับเนี่ยพี่น้องก็จะได้ชมความคลาสสิก ความสวยงามความมีเสน่ห์ นะครับในวัตถุมงคลของ หลวงพ่อเดิมนะครับ จริงๆแล้วหลวงพ่อเดิมท่านก็ มีวัตถุมงคล เยอะนะครับหลากหลายหน้าเลย ไม่ว่าจะเป็นพระงาแกะ แกะเป็นนางกวักหรือว่าสิงห์ ต่างๆนะครับหรือว่า คนที่มีความรักความศรัทธาต่อบารมีหลวงพ่อนะครับ อัฐบริขารเครื่องใช้ของหลวงพ่อต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลหมด นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาส นำพระงาแกะนี่แหละครับ ถือว่าคลาสสิกมา ให้ พี่น้องได้ชม ได้เห็นได้สัมผัสกันนะครับ นี่ สวยงามนะครับ พี่น้องก็จะได้ชมได้พิจารณาได้สัมผัสกันนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน นะครับผมก็จะเน้นด้วยแก่นแท้ของหัวใจความจริงใจความปรารถนาดีคิดดี นะครับคิดดีทำดีต่อกัน นะครับก็จะนำสิ่งดีๆมารีวิวให้ พี่น้องได้ชม ได้สัมผัสกันอย่างต่อเนื่อง นะครับเพราะว่า คนเรา ถ้าเรามีความใจ มีความจริงใจ คิดดี ทำดีต่อผู้อื่นนะครับ สิ่งดีๆเหล่านั้นก็จะตอบแทนเรามานะครับเหมือนที่เขากล่าวคำว่าถ้าเราอยากเป็นคนมีเกียรติ เราก็อย่าเหยียดหยามคนอื่น ถ้าเราอยาก เป็นคนเห็นแก่ได้ก็จะหวังน้ำใจจากเพื่อนฝูงนะครับประมาณนี้ นะครับ นี่แหละพี่น้องครับ ในแต่ละวันผมมีโอกาสก็จะ นำวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน ได้สัมผัสกันทุกๆวัน นะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมา รีวิวที่สำนักงานที่ทำงานนะครับก็ อาจจะมีบรรยากาศเสียงแทรกเข้ามาบ้างก็ต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านนะครับ นะครับนี่แหละสวยงามสวยงามนะครับต้อง นะครับ เราเกิดมา ครั้งหนึ่งใน ชีวิตนะครับได้เจอกับพระพุทธศาสนาถือว่าเรา โชคดีมีบุญวาสนามากๆนะครับ ได้มาพบได้มาเจอกับบารมีของครูบาอาจารย์นะครับ นะครับผมก็จะเน้น ซูมให้พี่น้องได้เห็นได้สัมผัสได้พิจารณาด้วยสายตาของท่านเองนะครับ พี่น้องบางท่านก็คอมเมนต์มาไม่ชัดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าด้วย มุมกล้องต่างๆผมก็พยายามปรับแล้วนะครับ สิ่งไหนที่ดีก็จะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ นี่พี่น้องก็จะได้ เห็นได้พิจารณาความสวยงาม นะครับ
เปลี่ยนกันมันบ่ได้ออกไปบ้าน
เอาละพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าไปเร็วมาเร็วนะครับก็สมควรแก่เวลา นะครับในการรีวิวให้พี่น้องได้ชมวันนี้ ก็ขอจบการรีวิว ในวันนี้นะครับก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ ท้ายสุดสุดท้ายจริงๆก็ ขอบารมีของครูบาอาจารย์จงปกปักรักษาให้พี่น้อง จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญ รุ่งเรือง สมความปรารถนาทุกประการเทอญนะครับผมสุรพัฒน์มิตรหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ